สี่แสนห้าหมื่นบาทขายจริงรับซื้อเหรียญสิบบาทด้านหน้าเป็นรูปรัชกาลที่ห้ารัชกาลที่เก้าแบบนี้จ่ายสดทันทีชุดใหญ่ สี่แสนห้าหมื่นบาทใครมีเหรียญสิบแบบนี้อยู่บ้านติดต่อผมด่วนเลยครับเรารับซื้อจริงนะครับ สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้บริการยามเช้ากับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณทางช่องทางนี้นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณ FC ครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้าเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆท่านครับใครเข้ามาแล้วครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญสิบบาทครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญสิบบาทด้านหน้าเป็นรูปรัชกาลที่ห้ารัชกาลที่เก้าเหรียญสิบเหรียญนี้เป็นเหรียญสิบบาทที่หายากทั้งสองแบบอ่ะดูนะครับเป็นเหรียญสิบบาทที่หายากทั้งสองแบบไม่ว่าคุณจะมีเหรียญทางฝั่งซ้าย ผมกลับซื้อราคาหลักหมื่นเหรียญทางฝั่งขวาเป็นเหรียญสิบบาทตัวติดอันนี้ถุงละหมื่นกว่านะใครเจอแบบนี้คุณอย่านำไปใช้นะครับ ใครเจอเหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้าที่เป็นโลหะสองสีแบบนี้คุณอย่าเพิ่งนำไปใช้สังเกตดูสักนิดครับหนึ่งเหรียญแบบนี้อาจจะแปรเปลี่ยนและแปรเปลี่ยนเป็นเงินได้ในราคาหลักหมื่นนะอย่างเช่นพี่ท่านนี้ครับนำเหรียญสิบบาทเหรียญนี้รัชกาลที่ห้ารัชกาลที่เก้ามาแล้วรับเงินกลับบ้าน สี่แสนห้าหมื่น บาททุกคนฟังไม่ผิดครับ สี่แสนห้าหมื่น บาทสำหรับเหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้ารุ่นนี้อ่ะใครที่ดูอยู่พี่จ๋า เอฟ ซี จ๋าติดต่อผมด่วน ใครมีเหรียญสิบบาทแบบนี้ติดต่อผมด่วนครับไม่ว่าคุณจะมีเหรียญรอห้านี่รุ่นนี้อ่ะดูนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญซ้ายหรือเหรียญขวาเนี่ยวันนี้คุณมีสิทธิ์รวยนี่ซ้ายมือเอาเหรียญซ้ายมือก่อนนะเหรียญซ้ายมือมีราคาอันละ ฟังนะ อันละหมื่นขั้นต่ำสวยๆละสองหมื่น เป็นไงหายากไหมล่ะด้านหน้ารูปรัชกาลที่ห้ากับรัชกาลที่เก้าครับอ่ะใครที่ดูอยู่ณขณะนี้ครับมีเหรียญสิบบาทแบบนี้แล้วพี่อยากจะขาย ติดต่อผมมาครับแอดไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอนะครับส่งรูปของคุณมาประเมินราคาแต่ไม่ใช่ทุกเหรียญนะครับที่อยู่ในมือของคุณจะขายได้อ่ะเรามาดูเหรียญนี้ก่อนนี่นี่คือเหรียญสิบบาทด้านหน้าเป็นรูปรัชกาลที่ห้ารัชกาลที่เก้าใครมีเหรียญสิบบาทแบบนี้บ้างครับ อันละหมื่นถึงเหรียญละสองหมื่นครับ ใครมีอยู่บ้างเหรียญสิบบาทแบบนี้ สวัสดีคุณประพัฒน์นะ นะครับสวัสดีพี่พรทิพย์สวัสดีพี่ยุทธครับสวัสดีพี่วุฒิครับสวัสดีพี่ไพลินสวัสดีพี่จรีสวัสดีพี่สุกัญญาจากสปปลาวครับสวัสดีพี่คุดอ่าเพจจริงครับผมสวัสดีพี่อภิชาติสวัสดีพี่รัชพงศ์จากปทุมสวัสดีพี่ชุลีพรครับอ่ะใครมีเหรียญสิบบาทเหรียญนี้มีพิมพ์มีแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยฟังนะครับขายของให้แบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณไม่ต้องมีบัตรรับรองไม่ต้องมีบัตรรับประกันใดๆทั้งสิ้นนี่นี่นี่ตอบคนนี้หน่อยดิ ตอบคนนี้หน่อยชื่อจริง หน้าจริงด้วยเขาถามว่าไง โม้เปล่าเอาตรงๆนะครับหากพี่คิดว่าผมโม้พี่ไม่ต้องดูผมพี่ออกจากบ้านหลังนี้ไปนะครับเพจที่นี่บ้านหลังนี้มีคนติดตามเกือบสองล้านแล้วพี่นะครับมีคนติดตามผมเกือบสองล้านแล้ว นะครับผมเนี่ยซื้อจริงและมีอาชีพเดียวไม่มีอาชีพอื่นครับพี่นะครับพี่ณรงค์ชัยครับสวัสดีทุกท่านนะครับอ่ะดูนะฮะใครคิดว่าตัวเองมีพิมพ์มีมาผมแจกแก้วดีกว่า แจกห้าใบครับห้าใบทาง YouTube ห้าใบทาง Facebook ใครอยากได้แก้วฉลองสี่ล้านซับนะครับใครอยากได้แก้วฉลองสี่ล้านซับพิมพ์คำว่าอยากได้แล้วกดแชร์ไปหนึ่งแชร์เท่ากับหนึ่งสิทธิ์นะครับบางท่านแชร์ยี่สิบแชร์บางท่านแชร์ห้าสิบแชร์แล้วแต่ท่านเลยหนึ่งแชร์เท่ากับหนึ่งสิทธิ์ในการจับรางวัลครับขอบพระคุณครับแก้วแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณครับแจกฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นขอบพระคุณครับไป ดูนะครับนี่คือเหรียญสิบบาท มีคนเขาถามว่าเหรียญสิบบาท มันสร้างขึ้นในปีพศอะไรอ่ะดูนี่ก่อนสวัสดีพี่แม่ดาวเด่นครับ สวัสดีทุกท่านครับอ่ะดูฮะ มีคนก็ถามว่าเหรียญสิบเหรียญนี้พศอะไรเผื่อเขายังไม่เกิดหรือเปล่า นี่อ่ะดูชัดๆสิบบาทเหรียญนี้ ใครเห็นพิมพ์บอกผมหน่อยครับเหรียญสิบนี้สร้างขึ้นเมื่อปีพศอะไรครับ วันนี้ไปเร็วนะท่านใดนะครับอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับเดินทางมาได้เลยนะนะครับขอบคุณครับสวัสดีพี่อดิศรครับอ่ะปีอะไรฮะ ปีอะไรสวัสดีพี่มิตรครับ เอฟ ซี ไต้หวันครับไลฟ์รัวๆขอบพระคุณครับพี่ชายอ่ะดูครับ เหรียญสิบเหรียญนี้สร้างขึ้นปีอะไรจ๊ะ เนี่ย ใครเห็นตาดีเห็นปีพศก็พิมพ์บอกกันหน่อยครับสวัสดีทุกท่านครับก็อย่าลืมนะครับบ้านใดที่ดูอยู่นะและที่บ้านคุณมีพระเครื่องแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นพระเหรียญนะครับหลวงปู่ทวดหลวงพ่อฤาษีลิงดำหลวงพ่อเกษมนะครับนี่พี่เห็นป่ะ เจ้าคุณนอสมเด็จโตหลวงพ่อแดงนะครับเป็นพระปิดตาหรือว่าจะเป็นพระหล่อแบบนี้แบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณยินดีรับเช่าครับบ้านใดที่มีพระเลี่ยมทองพระทองคำนะครับบอกเลยนะแบงค์ยินดีรับเช่าให้ราคาดีมากกว่าร้านทองและโรงรับจำนำแน่นอนพระบางองค์มีมูลค่าเป็นล้านนะครับเนี่ยแบบนี้หลักร้อยผมก็เช่านะครับแบบนี้องค์หนึ่งหลักร้อยผมก็เช่านี่แบบนี้เม็ดแตงครับจิ๋วแต่แจ๋วพี่รู้ไหมแบบนี้บางบ้านมีทีละเป็นร้อยร้อยเม็ดฟังไม่ผิดครับแบบนี้ที่บ้านมีทีละเป็นร้อยเม็ดนะครับฟังนะเม็ดหนึ่งสตาร์ทเม็ดหนึ่งหลักพันยันเม็ดหนึ่งหลายๆหมื่นนะครับองค์หนึ่งหลักพันยันองค์หนึ่งหลายๆหมื่นอันนี้เป็นพระ ของคุณแม่บุญเรือนวัดอาวุธครับนี่คุณมีแบบนี้องค์หนึ่งนะหลักพันหลักหมื่นหลักแสนนะครับหลักพันหลักหมื่นหลักแสนนี่มีพระเลี่ยมทองนะครับมีพระทองคำติดต่อมานี่แบบนี้เนี่ยเนี่ยเหรียญพรมแบบนี้เหรียญหนึ่งหลายๆหมื่นถึงเหรียญเป็นแสนนะเหรียญหนึ่งหลายๆหมื่นบาทถึงเหรียญละเป็นแสนบาทบ้านใดนะครับมีพระเครื่องแล้วอยากจะขายเนี่ยพี่จ๋านี่เดินทางมาได้เลยนะถึงที่ร้านร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณครับตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาสี่ย่านแผนที่ตามหน้าจอครับแล้วพี่ดูนี่นี่คือธนบัตรจีนครับเป็นธนบัตรจีนรุ่นเก่าที่บอกว่าเฮ้ยหากคุณมีแบบเนี้ย คุณเอามาขายผมได้ผมรับซื้อนะครับไม่ว่าคุณจะมีเป็นใบเป็นแหนบเป็นปึกเรารับหมดฟังไม่ผิดครับเป็นใบเป็นแหนบเป็นปึกเรารับหมดและรับซื้อทุกสภาพนะครับบ้านใดที่มีธนบัตรจีนแบบนี้นะครับมีเหรียญจีนนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญท่านนายพลเหรียญไม้เท้านะครับหรือว่าจะเป็นเหรียญเม็กซิโกเหรียญอินโดจีนเหรียญอเมริกานะครับเหรียญอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเนื้อเงินนะครับแบงค์รับซื้อและจ่ายทุกท่านด้วยเงินสดฟังนะครับผมสตาร์ทให้เลยอันละ สี่พัน ถึงอันละ ห้าแสน บาทใครมีก็ติดต่อได้นี่แวะอันนี้หน่อยนี่คือเหรียญไทยครับเป็นเหรียญไทยเป็นเหรียญเงินเหรียญเงินขัดเงานะครับแบบนี้นะครับผมยินดีรับซื้อนะหลักพันยันหลักล้านนะครับมีของเก่าอยากจะขายอยู่ที่บ้านเนี่ยดูดิ นะครับที่บ้านพี่มีอะไรที่บ้านพี่มีกาน้ำชาที่บ้านพี่มีกาน้ำชาไซส์เล็กไซส์ใหญ่ครับหรือที่บ้านพี่มีพานนะครับเป็นพานแบบนี้เป็นพานทำจากเงินถมด้วยทองนะครับหรือจะมีลายคามเบญจรงค์นะครับบ้านใดที่มีของเก่าแบบนี้ของมีค่าพวกนี้แล้วอยากจะขายติดต่อผมมานะพระพุทธรูปพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดใครมีก็เอามาแลกเงินสดที่เราได้ขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับประเมินราคาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวดูตามหน้าจอครับขอบคุณครับป้า ดูนะครับนี่คือเหรียญสิบบาท นี่คือเหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้าด้านหน้าเป็นรูปเสด็จพ่อรอห้าแล้วก็เหรียญรัชกาลที่เก้าครับใครมีพิมพ์มีแล้วกดหัวใจรัวๆมา แอดมินเอาไปแจกแก้วหน่อยนะครับดูนะใครที่พิมพ์ตอบโต้เรามาไปแจกแก้วขอบพระคุณครับดูนะครับเมื่อคุณมีเหรียญสิบบาทรัชกาลที่ห้ารัชกาลที่เก้าที่เป็นวาระนี้ หนึ่งเหรียญที่อยู่ในมือของคุณราคามันแปรเปลี่ยนไปเลยคุณรู้ป่ะอันนี้อันละหมื่นสวัสดีพี่สุพัฒน์หมื่นภักดีครับ สวัสดีพี่สอคนสร้างศิลป์สิทธิ์ข้าวก้นบาทครับนะครับสวัสดีทุกท่านสวัสดีพี่สิริภพหนุ่มครับสวัสดีพี่ฐานิดาวันนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับอ่ะดูฮะ เมื่อพี่ๆหยิบเหรียญสิบเหรียญนี้ขึ้นมาเหรียญนี้อยู่ในมือหนึ่งเหรียญมีราคาหลักหมื่นนะอ่ะแล้วนี่เหรียญนี้ นี่คือเหรียญอะไรครับ ด้านหน้าก็เป็นรูปเสด็จพ่อรัชกาลที่ห้ารัชกาลที่เก้าคุณเห็นไหม ใครยังไม่ได้แชร์แชร์นะใครยังไม่ได้ไลค์รัวๆไลค์รัวๆ เมื่อพี่ๆหยิบเหรียญสิบขึ้นมาครับคุณจะพบเจอว่าเหรียญสิบบาทแบบนี้จำนวนการผลิตมากมายเป็นล้านเหรียญครับ แต่จะมีเพียงไม่กี่แบบเพียงไม่กี่รุ่นที่มันจะมีราคาเล่นหาสวัสดีพี่อุไรวันพี่จิ๋มสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องภูผาครับหนึ่งเหรียญคุณฟังผมนะเหรียญเนี้ยราคายังไม่แพงมากแต่เขาจัดอันดับ ให้อยู่ในเหรียญหายากลำดับที่หนึ่งของเหรียญสิบบาทสองสีสวัสดีพี่ไพยนต์ครับสวัสดีพี่ เอ็น วาย เบกครับ สวัสดีพี่ประจบพี่โบแชร์แล้วขอบพระคุณครับพี่น้องภูผาแชร์แล้วขอบพระคุณครับพี่เอกชัยแชร์แล้วสวัสดีน้องธีรพลนะครับใครยังไม่ได้แชร์บอกเลยด่วนด่วนจวดจวดขอบพระคุณครับเมื่อพี่ๆนะครับสวัสดีครับพี่เข็มแม่ นะครับดูนะครับเมื่อพี่ๆหยิบเหรียญสิบบาทรุ่นนี้ขึ้นมาทุกคนฟังนะนี่คือเหรียญสิบบาทที่มันหายากลำดับที่หนึ่งด้านหน้านะครับจะเขียนว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์ เห็นไหมเดี๋ยวแป๊บนึงทำไมมันไม่ชัด ชัดไหมครับค้างไหมอ่ะ หน้าจอมันค้างอ่ะ ค้างไม่ค้างพิมพ์บอกผมหน่อยครับเราจะได้เดินทางกันครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะ มันค้างแน่เลยว่ะ ค้างไหมครับพิมพ์บอกผมหน่อยเราจะได้เดินทางกันครับ รับประกันครับคุณเจอแบบนี้คุณอย่าเอาไปใช้ฮะ ชัวร์ค้างแน่นอน ค้างใช่ไหม นะครับค้างไม่ค้าง อินเทอร์เน็ตเป็นอะไรก็ไม่รู้ อ่ะดูนะครับ เอาไปต่อเลยแล้วกันนะค้างไม่ค้างพิมพ์บอกผมหน่อยแล้วกดไลค์รัวๆผมหน่อยมีคนกดไลค์แต่ไม่เห็นใครเลยวันนี้ นะครับพอดีเครื่องอีกเครื่องหนึ่งมันค้าง อ่ะดูครับฟังครับจุดสังเกตความแพงของเหรียญสิบบาทรัชกาลที่ห้ารัชกาลที่เก้าเหรียญนี้ มันมีจุดสังเกตความแพงครับไม่ต้องไปดูที่อะไรเลย ฟังนะใครที่มีเหรียญสิบบาทรัชกาลที่ห้ารัชกาลที่เก้า เหรียญนี้คุณไม่จำเป็นต้องไปดูอ๋อไม่ค้างครับขอบพระคุณครับคอมเมนต์มาแล้วขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านครับขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านครับขอบพระคุณครับมันค้างมันกระตุกกระตุกยังไงก็ไม่รู้นะครับขอบพระคุณนะครับอ่ะดูครับเดี๋ยวต้องไปจ่ายค่าเน็ต <laughs> สงสัยจะไม่ได้จ่ายค่าเน็ตดูนะครับเมื่อพี่ๆหยิบเหรียญสิบบาทรัชกาลที่ห้ารัชกาลที่เก้าขึ้นมาดู หนึ่งเหรียญมีราคาที่มันเล่นหากันครับวาระนี้คุณเจอแล้วคุณอย่าเอาไปใช้ ครบรอบหนึ่งร้อยปีธนาคารไทยพาณิชย์ธนาคารไทยแห่งแรก นะครับวันที่สามสิบมกราคมปีอะไรวะปีอะไรเอ่ยพี่จ๋า ขอบพระคุณครับหายค้างแล้วครับขอบพระคุณครับ ปีอะไร เนี่ยใครมีแบบเนี้ยถุงละหมื่นสอง ถุงละหมื่นถึงหมื่นสอง บางคนมีเป็นพันๆเหรียญครับแต่เอาไปใช้อะ เพราะว่าอะไรรู้ว่า มันไม่รู้คุณค่าว่าเฮ้ยของแบบเนี้ย มันมีราคาด้วยนะ ปีพศอะไรครับ เออกระตุกอีกแล้ว กระตุกอีกแล้ว ดูครับเหรียญนี้เมื่อคุณหยิบขึ้นมาครับ จุดสังเกตความแพงของเหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้าเหรียญนี้ คือเหรียญสิบบาทครบรอบหนึ่งร้อยปีธนาคารไทยแห่งแรกธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนประกาศออกใช้เมื่อวันที่สามสิบมกราคมปีห้าสิบครับถุงละ หมื่นสองพัน ถุงละหมื่นถึงหมื่นสองพันครับ ถุงละ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน แล้วเดี๋ยวเรามาดูเหรียญนี้อันนี้ถุงละหมื่นใช่ป่ะถุงละนะอันเนี้ย ฟังนะเหรียญละหมื่นถึงเหรียญละสองหมื่น เหรียญละสองหมื่นเหรียญละหนึ่งหมื่นถึงเหรียญละสองหมื่นครับบางท่านมีสิบเหรียญบางท่านมียี่สิบเหรียญบางท่านมีสี่สิบเหรียญ แอดมินอันนี้แจกพิเศษเมื่อวานมันมีเสื้อ มันมีเสื้อคอกลม สีขาวอยู่แต่แจกแค่ตัวเดียวได้ปะผมอยากแจกแค่ตัวเดียวสองตัว นะครับผมอยากแจกแค่ตัวเดียวสองตัวเอาอย่างนี้ ใครตอบคำถามผมเดี๋ยวผมจะเอารายชื่อไปจับแจกอันนี้นะสามตัวแล้วกันสีขาวคอกลมแต่ห้ามเลือกไซส์นะมันมีไซส์ S ไซส์ L ไซส์ เอ็กซ์ แอล ห้ามเลือกไซส์ใครที่อยากได้ตอบคำถามผมมา ดูนะครับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้ด้านหน้าเป็นรูปอะไรครับรัชกาลที่เท่าไหร่กับรัชกาลที่เท่าไหร่ครับพิมพ์บอกผมหน่อยครับสวัสดีเจ๊ตู่ครับสวัสดีเจ๊ตู่เจ๊ตู่ผมลืมโอนเงินให้เลยเดี๋ยววันนี้ออกจากห้องเดี๋ยวเดี๋ยวจัดการให้ครับเจ๊ ด้านหน้าเป็นรูปรัชกาลที่เท่าไหร่กับรัชกาลที่เท่าไหร่ครับมาดูกันอ่ะใครตอบถูกเดี๋ยวเอาไปแจกเสื้อแอดมินดูให้ผมด้วยนะดูนะครับบ้านใดที่มีพระเครื่องนะอย่าลืมนะครับไม่ว่าของคุณจะเป็นพระเหรียญพระเลี่ยมทองพระทองคำนะครับแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณยินดีรับซื้อของคุณอย่างแน่นอนเหรียญหลวงปู่ทวดพระเครื่องพระเหรียญพระเก่าพระใหม่พระเนื้อผงนะครับเมื่อคุณมีของแบบนี้แล้วคุณอยากจะขายคุณอยากจะเปลี่ยนเป็นเงินติดต่อผมมามารับเงินกลับบ้านครับเนื้อผงโลหะพระเก่าพระใหม่พระกล่องพระเลี่ยมทองติดต่อมาครับขอบพระคุณครับไป ดูนะจ๊ะหนูจะไปแล้วดูนะครับแอดมินดูด้วยนะเอาไปจับแจกให้หน่อยดูนะครับนี่คือเหรียญสิบบาทด้านหน้าเป็นรูปรัชกาลที่ห้าสวัสดีพี่พัชรพลพาทองครับสวัสดีนะครับพี่โบ สวัสดีทุกท่านครับดูนะครับด้านหน้าก็เป็นรูปเสด็จพ่อรัชกาลที่ห้าแล้วก็เสด็จพ่อรัชกาลที่เก้าเหรียญละ สองหมื่น บาททุกคนฟังไม่ผิดครับ บางคนมีเหรียญสิบบาทรุ่นนี้อยู่ที่บ้านเยอะ ตั้งสติกันให้ดีครับเมื่อพี่ๆหยิบขึ้นมาครับพลิกกลับมาที่ด้านหลังเขาจะเขียนแบบนี้ ครบรอบหนึ่งร้อยปี กรมการขนส่งทหารบก แล้วอันเนี้ย มันเพิ่งประกาศใช้มาเมื่อไม่กี่ปีนี้เองทันกันทุกคนครับใครที่ดูไลฟ์ผมอยู่ทันแน่นอน ฟังนะครับใครที่ดูไลฟ์ผมอยู่ทันแน่นอนว่า เหรียญสิบเหรียญนี้สร้างขึ้นปีอะไรครับ มีแบงค์เก่ามีเหรียญเก่านึกถึงผมนะครับแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณประเมินราคาฟรีทุกชิ้นนะครับ เนี่ย จุดสังเกตความแพงดูตรงนี้ก่อน เห็นไหมสวัสดีพี่แม่ดาวนะครับ จุดสังเกตความแพงให้คุณดูตรงนี้ก่อน ดูอะไรฮะ เนี่ยพบเจอแบบเนี้ยวาระเนี้ย อันละหนึ่งหมื่นถึงสองหมื่นอย่าพลาดนะครับอย่าพลาดนะก็อย่าลืมนะดูไลฟ์ผมอยู่นะครับแล้วที่บ้านคุณมีนะครับเครื่องกระเบื้องเครื่องไรคามกาน้ำชาพานทองเหลืองพานเงินพานถมทองนะครับแบงค์ยินดีรับซื้อแล้วจ่ายด้วยเงินสดของบางชิ้นมีมูลค่าเป็นล้านของบางชิ้นมีมูลค่าเป็นสิบล้านครับเหรียญเก่านะครับเงินโบราณทุกชนิดใครมีของแบบนี้แล้วอยากจะเปลี่ยนเป็นเงินติดต่อผมมาเลยนะนะครับเหรียญรอห้าเหรียญรอหกสตางค์รูแบงค์ต่างประเทศที่มันยกเลิกแบงค์จีนเก่านะครับรับซื้อเกือบทุกประเทศนะใครที่มีของเหล่านี้แล้วอยากจะเปลี่ยนเงินนี่ เดินทางมาร้านเข็มเพชรยินดีต้อนรับทุกท่านและจ่ายด้วยเงินสดแน่นอนจ้าดูนะครับเมื่อพี่ๆหยิบเหรียญ รุ่นนี้ขึ้นมาดูแล้วจุดสังเกตความแพงครับ ไปดูพร้อมๆกันแล้วกันไปแล้วมีคนบอกว่ามี หลายท่านฉันมี หลายท่านพี่มี ใครมีขอไลค์รัวๆคนละสิบทีครับไปแล้วครับ ใครมีเหรียญสิบบาทเหรียญนี้ที่ผมประกาศรับซื้ออันละหมื่น ถึงอันละสองหมื่นฟังนะไม่ใช่ทุกเหรียญจะขายได้ ไม่ใช่ทุกเหรียญจะขายได้ จุดสังเกตครับด้านหน้าเป็นรูปรัชกาลที่ห้ารัชกาลที่เก้าใครมีกดไลค์รัวๆมาคนละสิบที เหรียญละหนึ่งหมื่นถึงเหรียญละสองหมื่นครับสวัสดีพี่น้องภูผาครับสวัสดี เอฟ ซี จากประเทศกัมพูชาครับ นะครับ พี่พิทูลบอกว่าผมเจอเพจปลอมหลอกให้โอนเงินครับระมัดระวังมิจฉาชีพเพจแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณประเมินราคาฟรีทุกชิ้นครับไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวแม้แต่สลึงเดียว นี่คือเหรียญสิบบาทที่มีราคารับซื้อเหรียญละ หนึ่งหมื่น ถึงเหรียญละ สองหมื่น บาทด้านหน้าครับเป็นรูปเสด็จพ่อรัชกาลที่ห้าแล้วก็รัชกาลที่เก้าพลิกกลับไปพลิกกลับมาครับเมื่อคุณเจอแบบนี้ อันละ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น นะแบบนี้ถุงละ หนึ่งหมื่น แบบนี้ถุงละ หนึ่งหมื่น แบบนี้เหรียญละ เหรียญละ หนึ่งหมื่น ถึงเหรียญละ สองหมื่น บาทสวยกว่าของผม มารับเงินกลับบ้านไปได้เลยครับในราคาอันละ สองหมื่น ดูนะครับจุดสังเกตความแพงครับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้ครับทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังคุณเห็นไหมมันมีลักษณะที่เหมือนกันคือปั๊มผิดพลาดนี่แล้วคุณดูนี่ไม่ว่าจะเป็นเหรียญที่ระลึกหรือเป็นเหรียญใช้แบบนี้ครับนี่คุณดูนะเป็นเหรียญใช้แบบนี้เนี่ยอย่างเงี้ยสภาพใหม่ๆอันละหมื่นนะครับสภาพใหม่ๆแบบนี้อันละหมื่นอย่างเงี้ยอันละหมื่นถึงอันละหมื่นห้าถุงละหนึ่งล้านถึงถุงละล้านห้าใครที่ดูอยู่แล้วอยากจะขายติดต่อมานี่พี่จ๋าพระทองคำแบบเนี้ย ผมก็รับเช่านะนะครับให้ราคาดีมากกว่าร้านทองและลงรับจำนำอย่างแน่นอนครับบางองค์มีมูลค่าเป็นล้านนะครับพระทองคำนะครับใครที่มีของเก่าอยากจะขายไม่ว่าจะเป็นพระทองคำ เป็นเหรียญทองคำแบบนี้นะครับอันนี้เป็นเหรียญรัชกาลที่ห้าช้างสามเสียนหลวงพ่อเกษมเขมโกปลุกเสก เนี่ยคุณมีแบบนี้เรายินดีรับซื้อเรายินดีรับเช่าเหรียญของคุณอย่างแน่นอนให้ราคาสูงที่สุดนะครับมีปุ๊บอยากจะขายติดต่อมาเป็นไงครับเพื่อนๆพี่ๆจ๋ากับเหรียญสิบบาทที่นำมาให้ดูว่าเฮ้ยทั้งสองแบบมันเป็นแบบที่หายากและเหรียญชุดนี้ครับพาเจ้าของมารับเงินสี่แสนกว่าบาทฟังไม่ผิดครับพาเจ้าของมารับเงินสี่แสนกว่าบาทซึ่งเป็นที่น่ายินดีมากๆครับกราบขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่เชื่อใจในการค้นหานะครับไม่ว่าคุณจะมีแบงก์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องไรคามนะครับพระเครื่องพระบูชาคุณมีแล้วคุณอยากจะขาย add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอครับส่งรูปมาประเมินราคาได้เลยจ้าวันนี้นะครับผมแบงค์ เข็มเพชรวัตถุโบราณขอลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ ขอไลค์รัวๆด้วยจ้า